กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะฮะยินดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะ มด เอ็ม ที Channel นะฮะ ก็วันนี้เรามีภารกิจนะฮะ ภารกิจของเราก็คือ ซื้อยังไม่เฉลยดีกว่า วันนี้เราจะมาซื้อของบางอย่างนะฮะ เพราะว่าเนื่องด้วยวันนี้วันที่เป็นที่สิบหกนะเป็นเวลา จะบ่ายโมงแล้ว วันที่สิบหกจะบ่ายโมงแล้วแล้วก็ถ้าถามว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ตอนนี้ผมอยู่ที่ เมกะบางนานะฮะ หลายคนคงอยากรู้ใช่ไหมวันนี้ผมมาทำอะไรที่นี่นะฮะ วันที่สิบแปดนี้เป็นวันเกิดของ แก้วตาดวงใจของผมเองนะฮะที่รักของผมเอง ท่านผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าผมอะมาทำอะไร ผมจะมาซื้อของขวัญวันเกิดให้ที่รักของผมยังไงล่ะ งั้นเราไปดูกันเลยวะว่าผมจะไปซื้ออะไรนะครับ ตึบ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  ก็ตอนนี้เหมือนผมจะ หลงทางนะครับเข้าทางไหนวะเนี้ย <laughs> ผมไม่มีใครถามเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ด้วยด้วยสถานการณ์โควิดเราก็ต้องป้องกันตัวเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็
Okay.
ตอนนี้ ถ้าถามว่าคนเยอะไหมก็รถจอดเยอะนะก็คนก็น่าจะเยอะนะ แล้วก็ ต้องระวังด้วยนะห้างนี้แต่ตอนเนี้ย ผมหลง โอ้ยเราจะไปทางไหนดีเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าทางเข้า น่าจะเป็นทางนี้หรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะใช่นะต้องต้องลองนะ โอ้ยร้อน ร้อนคัก ร้อนโพด เอาล่ะน่าจะเป็นทางนี้แหละครับใช่ทางเข้าอาคาร โอเค เข้าไปเลยดีกว่าร้อนไม่ไหว สวัสดีครับ โอเค เรียบร้อยสแกนหน้า ชื่อ อ่าบอกออกบอกออกเนาะบอกออกเลย อิหยังวะ ก็เราเข้ามาข้างในได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอเคเราไปเดินตามหาร้านที่ผมจะซื้อของกันเลยดีกว่า โอ้โหมีช็อปคาวาซากิด้วยนะโอ้แซดเอ็กซ์หก ว้าว ที่ไหนเนาะแบบนี้ เอ ยังหาไม่เจอเลยนะฮะ ฟึบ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 อ่าเหมือนเราจะเจอแล้วนะฮะ ร้านที่เราจะมุ่งหน้าไปอยู่นั่นนะ นั่นแน่วิกตอเรีย แล้วก็ซื้อของ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับของขวัญวันเกิดสุดที่รักของผม <laughs> เตรียมเซอร์ไพรส์ได้เลยนะฮะ และยังมีเซอร์ไพรส์อีกนะเป็นเค้กเนี่ยแต่ ยังไม่บอกหรอก <laughs> เอาล่ะเราก็ซื้อของเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะครับผม แต่ นี่ครับ แต่ปัญหาของเราในตอนนี้ก็คือ กระเป๋า กูจะกลับยังไง <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรนะฮะถ้าสุดท้ายเราทำได้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะสำหรับช่องช่องนี้นะครับผม อาจจะทำได้ไม่ดีมากนะแต่ก็จะพยายามทำให้ดีๆนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชม แล้วพบกันใหม่ใน part หน้านะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย